สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ เราก็จะไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้เราจะไปเปิดหูเปิดตากันเนาะวันนี้เพิ่งจะพาไปที่เอิสชิเน่นซีนะคะ ที่เบิร์นนะคะ ที่จังหวัดเบิร์นเนาะเราก็ซื้อตั๋วขึ้นกระเช้าลอยฟ้าขึ้นมานะคะ ต่อคนนะคะ ถ้าเราขึ้นมาอย่างเดียวนะ เราก็จ่ายคนละ 700 กว่าบาทนะคะ แต่ถ้าเราซื้อตั๋วไปกลับก็ตกคนละ1,000กว่าบาทนะคะ บนยอดเขานี้เขาก็จะมีเส้นทางให้เดินขึ้นเดินลงนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกก็จะขึ้นกระเช้านะคะ ถ้ามีเวลาน้อยนะคะ อันนี้เราก็ขึ้นกระเช้ามาแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะเราก็มาถึงจุดแรกเลยนะคะ เราก็จะมาเล่นรถเลื่อนนะคะรถเลื่อนที่มันจะไหลเลื่อนไปตามเหมือนแบบสไลเดอร์อะค่ะเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้มันก็รถที่มันจะไหลไปตามรางเขาก็จะมีที่โยกให้เรานะคะ เหมือนกระปุกเกียร์รถนะคะ อันนี้มันก็จะโยกไปข้างหน้าโยกมาข้างหลังนะคะ ถ้าโยกไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเราเร่งคันเร่งนะคะ ถ้าโยกมาหาตัวเราอย่างเงี้ยมาข้างหลังมาหาตัวเราก็คือเบรกนะคะเมื่อกี้นี้พนักงานเขาแนะนำให้เนาะอันนี้ผึ้งก็ขึ้นไปนะคะ <laughs> วันนี้เล่นคนเดียวนะคะ มันก็จะหวาดเสียวมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นทางขึ้นเขาลงเขา มีทางเลี้ยว มีทางโค้งเยอะแยะนะคะ เขาก็จะเขียนป้ายบอกตามเส้นทางนะคะ ว่าตรงไหนให้เราเร่ง ตรงไหนให้เราเบรกนะคะ เขาก็จะมีป้ายติดอยู่ข้างๆรางนะคะ ให้เราเห็นเนาะ วันนี้ผึ้งขับช้ามากเลยนะคะ เพราะว่ากลัวนะคะ <laughs> กลัวเกิดอุบัติเหตุไง กลัวกระเด็นออกจากรางนะคะ เพื่อนๆ เกาะแน่นเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ เราก็มาพักผ่อนด้วยกันอยู่บนยอดเขานะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรทำบ้างนะคะ คลิปนี้ผึ้งก็จะทำเป็น2ตอนนะคะเพื่อนๆ สนุกมากเลยลุ้น <laughs> ลุ้นทุกวินาทีนะคะ